ข่าวสั้นคริปโตประจำวันที่ 28 มีนาคม microstrategy ชำระคืนเงินกู้แก่ธนาคาร Silvergate และซื้อ bitcoin เพิ่มอีก 6,455 Bitcoin Microstrategy บริษัทซอฟต์แวร์โซลูชันสำหรับธุรกิจและผู้ถือครอง bitcoin รายใหญ่ได้เพิ่มการถือครอง bitcoin ทั้งหมดเป็น 138,955 Bitcoin โดยซื้อด้วยเงินจำนวน 4.1 พันล้านดอลลาร์ราคาเฉลี่ย 29,817 ดอลลาร์ต่อ bitcoin ไมเคิล เซย์เลอร์ผู้ร่วมก่อตั้งและอดีต CEO ของ microstrategy ได้โพสต์ทวิตเตอร์เมื่อวันที่ 27 มีนาคม เพื่อประกาศว่าบริษัทได้ชำระคืนเงินกู้จำนวน 205 ล้านดอลลาร์ให้กับธนาคาร Silvergate แล้ว บริษัทยังได้ซื้อบิทคอยน์เพิ่มจำนวน 6,455 Bitcoin มูลค่า 150 ล้านดอลลาร์ หรือที่ราคาเฉลี่ย 23,238 ดอลลาร์ต่อบิทคอยน์ด้วยการซื้อครั้งนี้ทำให้ microstrategy เพิ่มการถือครอง bitcoin ทั้งหมดเป็น 138,955 Bitcoin ด้วยเงิน 4.1 พันล้านเหรียญสหรัฐเฉลี่ย 29,817 เหรียญต่อบิทคอยน์